Good morning ค่ะวันที่ 2 นะคะ ก็ยังอยู่ที่ The Rivery กะตะธานีเชียงรายนะคะ นี่ OOTD วันนี้นะคะ เป็นชุดที่สั่งมาจากใน IG นั่นเองเดี๋ยว เราก็กำลังจะลงไปกินข้าวเช้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปข้างล่างนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็น OOTD ของมิตตี้นะคะ นี่ เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปกัน มิตตี้ อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากแบบเย็นสบาย
เย็นสบายมาก ตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เหมือนจะเป็นมุมที่มาที่นี่เราก็ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้ด้วยสวยมากๆเลย
ค่ะ อันไหนโพสสิคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะ check out ออกจากโรงแรมนะคะ ดูสิ เราก็จะไปแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้กัน เพราะว่าเราจะไปคาเฟ่
โตโตโร่
ใช่แล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ
ตัวโรงแรมเขาก็มีจัดแบบเป็นคริสต์มาสโซนด้วยนะ น่ารักมากเลย แกนั่งตรงนี้สิเนี่ยถ่ายรูป น่ารักมากทุกคนพี่หมีตัวใหญ่
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกันที่สถานีขนส่งเก่าของเชียงรายนะคะ นี่ก็
ใช
ซื้อ่ตั๋ว Green Bus มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวกันก่อนสัก2ที่นะ เท่าที่วางแผนเอาไว้ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะสามารถทำทันเวลาได้ไหม แล้วพอเรากลับมาที่นี่เนี่ย เราก็จะขึ้น Green Bus ตอน5โมงเย็นนะคะ เอ้ยไม่ใช่5โมงครึ่งนะคะ แล้วทีนี้รถที่เราขับอยู่ตอนนี้เราก็จะคืนให้กับบริษัทเช่ารถไปด้วยนะคะ
โอเค
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้ บ่ายโมงป่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่โตโตโร่กัน
โอเค จริงๆ มันชื่อเรียวกังคาเฟ่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ว่ารบกวนเปิด map ให้ด้วยค่ะ
ได้ <laughs> ถึงแล้วนะคะที่เรียวกังคาเฟ่ก็เมื่อกี้กินแบบว่าน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้มันจะเป็นคาเฟ่นะคะ ที่เราอยู่เมื่อกี้นะคะ อันนี้เลย
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเรียวกังฟาร์มที่เราจะเข้าไปถ่ายรูปพวกแบบป่าไผ่อะไรอย่างนี้กัน
ใช่ฝั่งนู้นก็จะเป็นโตโตโร่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกัน เรียวกังฟาร์ม โตโตโร่น่ารักไหมแก ข้างในก็จะเป็นป่าไผ่นะคะ สามารถเข้าไปได้ เขาบอกว่ามี art center อะไรอย่างงี้ด้วย แต่น่าจะถ่ายรูปแค่ตรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปวัดต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงวัดร่องขุนนะคะเอาจริงๆถึงแล้วแหละนี่ดู นี่ถึงแล้วนะคะ วัดร่องขุนสวยมากเลย จะบอกว่าพวกเราสองคนแบบเปลี่ยนชุดอีกแล้ว วันนี้ก็เคสเปลี่ยนกลับมาเป็นชุดเมื่อเช้านะคะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเข้ามากถ้าถ่ายกับที่นี่แล้ว มิดก็เปลี่ยนเป็นลุคสาวเหนือนะคะ นี่กางเกงลายๆ
ตามที่แบบว่า
ใช่
ใฝ่ฝัน
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปในวัดกันนะคะ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมก็ชื่อว่า Nap in Face เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน จริงๆก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมาย เพราะว่าเอาไว้นอนแค่คืนเดียวแล้วเรามาถึงมันก็คือมืดแล้ว แต่ว่าดูสิ โรงแรมแบบมีความเห็นเซ็นทรัล
เปิดไม่ได้เออช่างมัน
เห็นเซ็นทรัลเฟสติวัลด้วยนะคะ
ใช่แล้วเมื่อกี้เราก็ไปซื้อของที่ท็อปมา
แล้วก็ ใช่
มาม่าแล้วก็ขนมเสบียงสำหรับคืนนี้นะคะ
เย
เออแล้วก็จะบอกว่าอุ้ย
้อุ้ย
ชนตู้ซักผ้าจะบอกว่าเมื่อกี้แบบมีพี่คนหนึ่งอ่ะเขาแบบว่าเราอ่ะเดินมาจากสถานีรถใช่ปะแล้วพี่คนหนึ่งอ่ะเขาก็แบบขับมอไซค์มาแล้วก็แบบว่า
เออ
มากับอะไรที่มันแบบเอาไว้ใส่ของอ่ะเออแล้วพี่เขาอ่ะ
เหมือนซาเล้งคล้ายๆซาเล้งอ่ะ
ใช่ เออพี่เขาทำงานที่โลตัสใช่ไหมพี่เขาก็แบบว่าเออไปส่งไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบเฮ้ยหน้าเขาดูแบบไม่ใช่โจรนะเราก็เลยโอเคเราก็แบบเอากระเป๋าทุกอย่างขึ้นแล้วเขาก็ขับมาส่งเราที่โรงแรมซึ่งมันใกล้มาก
โอ้ใช่
เราก็เลยแบบไม่ต้องเดิน1 กิโลอะไรเงี้ยแบบเออสุดยอด
เยี่ยมมาก
ตอนนี้ต้องไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันต่อ ก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันพรุ่งนี้เลย เพราะวันนี้เหนื่อยมากไม่ไหวแล้วนะคะ โอเคแล้วก็ที่ปิดแมส้เนี่ยเพราะว่าหน้าคือไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะ
เย โอเค
<laughs> บ๊ายบายคนหลังกล้อง
เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย